ต้นทุนต่ำทำออนไลน์ได้ไหม เราไม่มีเงินยิง ad เราจะสามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้หรือเปล่า การยิง ad นะคะ เป็นแค่หนึ่งทางเลือกเท่านั้นในการที่จะทำให้คุณทำการตลาดที่ตรงกลุ่มนะคะ แต่ว่ามันยังมีวิธีที่เป็นวิธีฟรี แล้วก็ตรงกลุ่มเช่นเดียวกัน อย่างบางคนนะคะที่ขายของออนไลน์แล้วเปิดเพจขึ้นมานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะไม่เปิดเพจด้วยซ้ำขายในหน้าเฟซส่วนตัวนะคะ แต่การที่เรารู้ว่าเราจะต้องเอาไปโพสต์ในช่องทางไหน หรือกระจายไปหาคนกลุ่มไหน อันนั้นคือสำคัญกว่าที่เราจะใช้เงินหรือไม่ใช้เงินนะคะ กลุ่มต่างๆที่เป็นกลุ่มฟรีนะคะ แล้วตรงกลุ่มเป้าหมาย เช่น คนที่ชอบเครื่องสำอาง คนที่ชอบเรื่องการลดน้ำหนัก คนที่ชอบเรื่องความสวยความงามอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่ชอบเรื่องเสื้อผ้า ก็จะมีกลุ่มที่เขาอยู่กันเป็นเฉพาะกลุ่มเลย เราสามารถที่จะใช้คอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยเอาไปกระจายลงในกลุ่มเหล่านี้ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับผลิตภัณฑ์ที่คุณมีมากที่สุดนะคะ อันนี้คือเป็นช่องทางฟรีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางของการลงโฆษณาผ่าน Facebook เนี่ย ก็จะเป็นช่องทางที่ไปหากลุ่มเป้าหมายที่ใช่เหมือนกันค่ะ แต่ใช้ในเรื่องของการใช้อัลกอริทึมของ Facebook ในการที่จะช่วยให้เขากระจายให้ตรงกลุ่ม เราสามารถทำงานได้ทั้งสองทางค่ะ หรือทำผสมผสานกันร่วมกันก็ได้นะคะ มันอยู่ที่ว่าเรามีเวลามากน้อยแค่ไหน ทั้งสองส่วนได้ยอดขายเหมือนกันค่ะ แต่ว่ากลุ่มหนึ่งก็คือใช้แรงนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือใช้เงินอยู่ที่เราแล้วค่ะว่าเราจะเป็นสายไหนนะคะ แต่กำลังจะบอกว่าถึงเราไม่มีต้นทุนนะคะ แต่เราเรียนรู้ได้นะคะ สิ่งที่น่ากลัวกว่าเงินการลงทุนนั่นก็คือคุณไม่มีใจที่จะเรียนรู้ เรียนรู้ได้แล้วก็นำมาปรับประยุกต์ใช้ แล้วมีวิธีต่างๆที่ฟรี ไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนเยอะนะคะ เหมือนสมัยก่อนๆที่เราลงทุนทำธุรกิจเลย แต่อยู่ที่เราค่ะว่าวันนี้เราเองพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็จะเอาจริงแค่ไหนคะถ้าเกิดเราเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ จอยลินเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่บอกเลยว่าติดลบในการเริ่มต้นนะคะ แต่วันนี้เราเอาจริงค่ะ เรารู้สึกว่าโลกออนไลน์เป็นโลกที่ไม่มีขีดจำกัดในการที่จะสร้างรายได้นะคะ เราก็เลยเรียนรู้นะคะ ลงมือทำปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนวันนี้นะคะ สามารถที่จะกระจายความรู้ที่เรามีเนี่ยช่วยในเรื่องของการแบ่งปันความรู้ต่างๆ ให้คนที่เขามั่นใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นอย่างเงี้ยมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างธุรกิจได้ ตรงนี้เองนะคะ อยากจะให้ทุกคนที่ไม่มีต้นทุนนะคะ บอกเลยว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ได้ เพียงแต่คุณเองจะต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ นิดนึง แล้วก็ลงมือทำมากกว่าคนอื่นค่ะ แล้วคุณก็จะได้ทุกอย่างเหมือนที่คุณต้องการค่ะ